สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแก้ววิไล Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสียงก็สิเปลี่ยนๆพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าบ่สบายพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะได้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แก้วเด้อทุกคน ช่วงนี้ก็อาจจะบ่ได้ลงคลิปแหน่แล้วพี่น้องเนาะบ่สบายเจ็บคอพี่น้อง เป็นหวัด ก่อนสิเป็นก่อนสิไข้ ก็ไปกินอะนะพี่น้อง ขนมปังพี่น้องเอ้ย กินขนมปังแล้วก็ ใส่กับนมอะนะพี่น้อง ขนมปังใส่กับนมเนาะ คือสินึกภาพออกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กินยามเช้าตอนแลงมาก็เลิกงานไปก็พอดีไปตากฝนนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ พอดีกุบกันคักพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ได้มื้อนะตื่นเช้ามาก็เป็นเรื่องมื้อนี้ก็มื้อที่สองที่สามแล้วเนาะพี่น้อง อาการก็ยัง <coughs> พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง แต่ได้ก็ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ เกี่ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็อาจสิขาดๆเกินๆในการลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาสิแจ้งให้พี่ๆน้องๆเฮารู้ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้แก้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือว่าหั่นสบายพี่น้องเอ้ยกินหยังก็บ่แซ่บในปากขมๆพี่น้องเอ้ย ไผมี ยาดีก็บอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อแก้ไอแก้เจ็บคอเนาะเสียง มื้อนี้ไอเจ็บเบิดพี่น้องเอ้ยลำคอ <coughs> น้ำมูกก็ไหลเลยพี่น้องเอ้ยอะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อสู่ทุกคนเด้อ ก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะ เบิ่ง เดินแมคโครเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งบรรยากาศ พอได้คั่นเวลาไป พาพี่พาน้องเลาะย่างเบิ่งบริเวณ แถวนี้แหละพี่น้องแถวแมคโครจรัญนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วเนาะสิบโมงแล้ว สิพาพี่พาน้องเลาะย่างเบิ่งแถวเดินแมคโคร สิมีหยังแหน่เนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะย่าง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มาวันนี้ว่าฝนตกซ้ำพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ลมก็บ่มี ฝนตกพี่น้องเอ้ย แล้วสิเมื่อใดล่ะบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เอาเลยว่าพี่น้องบาดนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าสิพาพี่พาน้องเลาะย่างเบิ่งบรรยากาศ ฝนเพิ่นว่ามาตกซ้ำนะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆแหล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ลมก็บ่มีพี่น้องเลยตอนนี้ก็เวลาสี่ทุ่ม ว่าฝนตก ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งไปแล้วทุกคน แต่หกโมงไปแล้วตก ช่วงนี้ก็สิตกทุกมื้อเลยทุกคน นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศตอน สี่ห้าทุ่ม ของแมคโครจรัส มื้อนี้ว่าจะให้พี่น้องเบิ่งวิวงามๆครับ ฝนตกจ้ะพี่น้องวันนี้ได้อากาศ อาบน้ำแล้วนอนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด แล่นเลยแหละพี่น้องเอ้ยแล่นก็บ่ได้อีกพี่น้องทั้ง ขยะต้องทิ้งขยะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้บ่แก้วกำลัง เลิกงานนะทุกคน เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด เดี๋ยวจะหาวิธีกันทุกคน แป๊บหนึ่งทุกคนเลย แต่ว่าตอนนี้คือได้แล่นพี่น้องเอ้ย แล่นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ฝนตกแต่ก็บ่ซอย แล่นอย่างเดียวเลยพี่น้อง รถก็มาติดอีกพี่น้องเอ้ยขอหลบฝนก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย จั่งใดลูกพี่ <coughs> เพิ่นก็กำลังเลิกงานนี่
ลงมายังไม่หยุดที
ดีแล้วเพิ่นยังมีลมเนาะ
จะไม่ถ่ายมา
<laughs>
เรื่องน้ำท่วมได้
บรรยากาศ น้ำท่วมเพิ่นว่า ไปหอนั่นก็สบายเลยทุกคนเพราะว่ามันมีลมโลตัสอยู่หั่นเนาะเราไปหอนะ
ซื้อเราแปดคืนมื่น
แต่ว่าเราต้องแล่นไปทิ้งขยะอยู่อยู่หม้องนั้นเนาะทุกคนเนาะ ไปแล่นต่อทุกคน
แย่แบบนี้ละ แย่จ้า
ยืมร่มหน่อยได้ไหมอ่ะ
ลมพังนะ
ตัดไม่ต้องแล่นพี่น้องแล่น โอ้ย มันมีหลังคาไอ้พี่น้องบนส่วนพ้นอยู่ แต่ว่าขยะเอาอยู่ตรงบางนั้น <coughs> เอาต้องไปทิ้งขยะอยู่บนพี่น้อง เอาแล้วก่อนนะไปทิ้งขยะก่อน แล่นเลย อยู่แล่นพี่น้อง เรียบร้อยเปียกพี่น้องเปียก
เนี่ยที่รองเท้าเปียกหมดแล้ว
ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องในการทิ้งขยะ เดินทางต่อบัดนี้ และพี่น้องบรรยากาศแมคโครจรัญตอนเวลาสี่ห้าทุ่ม นี่ก็เป็นโลตัสเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นโลตัสแต่ว่าบ่มีโลตัสนี่สิบ่มีแบบว่าของที่เขาเข้ามาซื้ออิหยังนะพี่น้องมันจะมีแต่ไอ้อันนะพวกธนาคารพวกเดลิครีมพวกสุกี้อิหยังนะทุกคนลักกี้อิหยังเนาะพวกกับข้าวว่าซั่นซะแล้วก็มีพวกเขามาตั้งบูธคือจั่งซี้แหละแล้วก็จะมีตู้หยอดตุ๊กตาพี่น้องมีตู้หยอดตุ๊กตาเนาะเดี๋ยวหลายๆมื้อสิเข้ามาเล่นพี่น้องแต่มันบ่ค่อยได้ดอกพี่น้องเล่นนะแต่ว่าคนเล่นดีดีพี่น้องนี่แหละพี่น้องบรรยากาศนี่ก็จะเป็นโลตัสเนาะพี่น้องเนาะโลตัสนี่ก็มีแต่เป็นร้านอาหารนะทุกคนนี่ก็ร้านยาเนาะ <coughs> บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยมี เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี อยู่นี่ส่วนแมคข้างบนแมคโครก็จะมีแต่บ่อนศูนย์อาหารแล้วก็กับเขาไปซื้อของเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าจะเป็นร้านแบบว่าร้านสุกี้ร้านลักกี้อิหยังนั่นอยู่มีวัตสันนำพี่น้องอืมมีวัตสันนำวัตสัน เค เอฟ ซี ธนาคารกสิกรเนาะพี่น้องธนาคารจะอยู่นี่เบิดเนาะกสิกรแล้วก็อิหยังหลายธนาคารอยู่พี่น้องมีลักกี้พี่น้องปกตินี่แต่ละเทื่อนี่วันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนเต็มพี่น้องเต็มเบิดแล้วจ้ะ <coughs> แต่ว่ามื้อนี้บ่ปานใดพี่น้องมื้อนี้วันพุธเนาะคนสิบ่หลายปานใดออกมาทางนี้ก็จะเป็นทางใหญ่แล้วรถติดช่วงนี้ฝนก็ตกแต่บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็มาท่าหลบฝนอยู่อีกหน่อยหนึ่งพี่น้องหลบฝนอยู่นี่หน่อยหนึ่งเดี๋ยว
ขอเชิญลูกค้าบัตร คิว เอ ศูนย์หกศูนย์ ค่ะ
พู้นแหละพี่น้อง
ลูกค้าบัตร คิวเอศูนย์หกศูนย์ค่ะ
ยามเขาจะไปเราจะกลับออกจากกันนะเนาะ
ขอเชิญลูกค้าบัตร คิวเอศูนย์หกศูนย์ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเลาะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะตอนนั้นฝนตกพี่น้องเอ้ย
ขอเชิญลูกค้าบัตร คิว เอ ศูนย์หกหนึ่ง เอ ศูนย์หกสอง ค่ะ ลูกค้าบัตร คิว เอ ศูนย์หกหนึ่ง เอ ศูนย์หกสอง ค่ะ
นี่เนาะร้านนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเต็มพี่น้องเอ้ยแถวนี้คนจะเต็มเบิดแถวนี้นะ นี่คนเต็มเบิดเลยนี่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจนแน่นจนต่อคิวกันหลายเลยนะแต่นี่คือฝนตกแล้วก็เป็นวันธรรมดาเนาะคนก็บ่หลายนี่มันแมคโครจรัญเด้อพี่น้องเอ้ยแต่แมคโครจรัญบรรยากาศนี่ก็แม่นอันนั้นเนาะรถไฟฟ้าเส้นทางรถไฟฟ้าตอนนี้ก็รถติดพี่น้องเอ้ย
สองสามหนึ่งครับ
ไปทุกคนแล่นต่อบัดเปียกบรรยากาศฝนตกเปียกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เปียกเปียกพี่น้องเปียกเปียกพี่น้องแต่เดี๋ยวจะไปตลาดนะพี่น้องเนาะไปตลาดบุ้มๆแต่ว่ามื้อนี้เขาปิดไว้เนี่ยฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่ปกติเขาก็บ่ทันปิดดอกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเขาก็เลยปิดไว้หน่อยแต่นี่เป็นตลาดเนาะ
ไปไหน
ฝนตกแห้งเลยพี่น้องตอนนี้เราต้องรีบกลับห้องก่อนพี่น้องฟ้าวฟ้าวฟ้าวตอนนี้เราต้องฟ้าวกลับห้องก่อนพี่น้องฝนตกแห้งแล้วโอ้ยพี่น้องเราต้องไปทางนี้ไปพี่น้องไปโอ้สิได้ <coughs> พักกล้องก่อนพี่น้องพักกล้องก่อนต้องแล่นไวๆตอนนี้ฝนตกแห้งเนาะพี่น้องเนาะมาเนี่ยก็มีเต็นท์พี่น้องไปตลาดบุ้มๆเลยในตลาดทุกอย่างล่างเก้าบาทพี่น้องตอนนี้ฝนตกแห้งเลยพี่น้องบ่รู้ว่าสิขึ้นห้องได้หรือบ่ฝนตกหนักแล้วพี่น้องโอ้ยบรรยากาศฝนตกพี่น้องเลยเมื่อห้องได้บ่ล่ะพี่น้องบัดนี้โอ้ยห้องเฮาเนาะพี่น้องไปทางพู้นต้องได้แล่นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังตกแห้งคักเลยบ่จะเมื่อได้แล้วพี่น้องยังเป็นไข้ซ้ำมื้อนี้นะเป็นไข้ซ้ำพี่น้องเอ้ยมาเปียกฝนเติมอีกแต่ยังสิหนักเติมแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ยตกแห้งเลยนี่พี่น้องโอ้ตกตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพุ่นน่ะ จุดกลับจะได้เด้อโอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้มาจากจุดนั้นเนาะมาหาจุดนี้แต่ฝนก็ยังบ่ทันเซาตกแล่นข้ามทางมาบางอย่างแต่ว่าจุดประสงค์ตอนนี้จะไปกินร้านเก่าเจ้าเดิมพี่น้องร้านเย็นตาโฟเนาะที่เราเคยกินแหละแต่บ่ว่าเราจะปิดแล้วหรือบ่ตันแต่ว่าเห็นไฟร้านเรายังเปิดอยู่พี่น้องไปแล่นพี่น้องแล่นอีกโอ้ร้านที่เราจะไปพี่น้องพูนพูนเห็นเนาะมันยังตกอยู่ไปพี่น้องแล่นต่ออ๋อ <coughs> อ่าโอ้พี่น้องเอ้ยไปต่อพี่น้องพี่ปิดยังครับ <laughs> ปิดแล้วเหรอครับ
มันจะกินเหรอ
ได้ใช่ไหมครับ <laughs> มาพี่น้องสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดแข่งคนมามึงเปียกเบิ่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นไข้ยังบ่พอให้หมอแข่งคนอีกก็สิไข้ตื่มแล้วพี่น้องเบิ่งเสียงไปกินมาสดน้ำฮ้อนๆพี่น้องสดเย็นตาโฟร้านเก่าเจ้าเดิมเลยพี่น้องเด้อพี่น้องฮ้อนๆแล้วพี่น้องเอ้ยมาปรุงก่อน <coughs> โอ้ยคนกับฟะโลเลยพี่น้องเอ้ยครับนี่น้ำซุปมันห่อนๆใส่นี่บ่ได้เนาะมันมันคันคอเนาะเอาใส่นี่เนาะเนาะใส่น้ำตาลอีกแล้วกินไม่ได้น้ำเย็นน้ำปลาเนาะโอ้ย <coughs> มันเสียงนี่นะโอ้พี่น้องไอ้เสียงก็ได้เฮ็ดจะได้ใช่พี่น้องเขาก็หิวฝนก็ตกเปียกก็เปียกได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่เห็นบ่พี่น้องเย็นตาโฟได้นี่มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันผมปากอยู่พี่น้องเดี๋ยวกินหอนๆแล้วมันลวกปากนะลวกคอเนาะนี่เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องแล้วบอก สดน้ำมันหอนนี่แห้งพี่น้อง
สั่งน้ำใส่
น้ำซุปกระดูกหมูนอนพี่น้อง <coughs> โอ้เสียงเลย <coughs> เสียงแตก อืม ไม่แห้งเลยพี่น้องกินหอน เวลาเราเจ็บคอนะเรากินหอนๆเข้าไป มันจะรู้สึกแบบ มีแห้งยาวๆนะพี่น้องโล่งแล้วเนาะ เกือบบ่ได้กินใช่ไหมพี่น้องเลย เพิ่นกำลังสิปิดปิดเลยแหละแต่ว่า เพิ่นมีต้นสา ฝนตก อย่างก็เฮาก็มาประจำเนาะ เพิ่นก็เลย เฮ็ดให้ <coughs> ก็เลยได้แซ่บคือเก่าพี่น้อง เริ่มสิหยุดแล้วพี่น้องฝน อื้อหือ ต้นทุนตัวใด อ่ะพี่น้องเอ้ย ขอตัวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิมาบอกพี่บอกน้องทุกทุกคนนี่แล้วพี่น้องฟังแต่เสียง สิบ่ได้ค่อย ลงคลิปพี่น้องในช่วงนี้ก็สิเงียบๆไปเนี่ย เลยก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ก็สิพยายามลงคลิปเรื่อยๆเนาะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องแก้ววิไลไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ตัวหมดแหละ เป็นไข้ช่วงนี้ เลยบ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้อง อาจสิเงียบๆแหน่ แต่ก็ฝากเบิดทุกผู้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแก้ววิไลเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สิจบเพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบายพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดี